ที่มันคล้ายตัวผู้หญิงที่มันอย่างเงี้ย แต่เป็นตัวผู้ชาย นะตัวใหญ่มีเขา มีปีกนะ ดาบแดง ตัวสีแดงโอ้โหแม่งตรงสเปคกูเลยและซึ่งหรือว่าเราจะไม่รอ เราจะมาเอาตัวนี้ นี่คือการตัดสินใจที่ยากสัสๆเลยเพราะว่าถ้าเราเป็น อยากเห็นอนาคตล่วงหน้าว่า เราจะได้ไม่ต้องซื้อตัวนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าสัปดาห์นี้มันจะออกมาจริงอย่างที่ช่องอื่นๆบอกหรือเปล่าช่องอื่นๆเขาบอกว่าออกอาทิตย์นี้อะไรอย่างเงี้ย เหี้ยแม่ง แล้วพอแม่งพูดนะแม่งออกไม่ตรงกับตัวที่มันพูดคราวที่แล้วแม่งบอกว่าอาทิตย์นี้ออกมังกี้ออกหาอะไรไม่เห็นออกเลยออกแต่พวกเมดพวกสายเมดทั้งนั้นเลยฮะ มังกี้พ่อมึงไงชิบหาย ยิงนะครับ โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะทำอีกช่องหนึ่งเป็นช่องเกมเหมือนกันนะอีกไม่นานหรอกไอ้หำซึ่งผมลองจัดของเหมือนใน YouTube นะครับดูนะครับว่ามันจะเล่นดีหรือไม่ เอานะครับท่านผู้ชมซึ่งกูอยากจะเล่นตัวไหนกูเสือกไม่ได้เล่น กูเล่นตัวนี้แม่งเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปล่างกับฮิปโปเอ้ยลิปโป้นะครับผม มีโยคีกับไอโกเลมอยู่ข้างบนนะครับ ไอโยคีเด็กดอก แม่งตีแรงชิบหายเลยนะครับท่านผู้ชม ระเบิดไปสักทีเหอะชิบหายขี้เกียจมาฟาร์มนาน โอเคครับฮิปโปมาดันกลางกับเรานะครับผมมาครับเราจะฆ่าโยคีนะครับผม นะครับผม เราอดนะครับมีคนลาดนะฮะ เราอดนะครับ อันนี้มันต้องเป็นของกูมั่งสิวะ เป็นของกู ของกู ไอ้สัส แย่งลาดกูหาป้อมเหรอ ห้ามแย่งนะครับห้ามแย่ง ของเราก็คือของเราของเขาก็คือของเรา นะครับผม มันก็เหมือนกับการฟาร์มนะครับผม โอเคครับตอนนี้กูก็ไม่มีเขาเรียกอะไร ไม่มีมานานแล้วครับ โอ้ยชีวิตมันช่างเศร้าจริงๆเลย ผมเล่น ROV นะผมจะเจออะไรแต่หลายๆนะครับ ตอนที่ไม่ถ่ายคลิปนี่เจอแต่ทีมกากๆนะครับตอนที่ถ่ายคลิปนี่เจอแต่ทีมดีๆ แม่ง แม่งก็ไม่เจริญสักทีแถมยังไม่มีบัตรทูส่งมาให้อีก โอ้แล้วกูจะรีวิวตัวยังไงเนี่ยฮะนะเดี๋ยวผมก็จะทำช่องเกมเหมือนกันนะครับผม ผมนี่แหละจะทำช่องเกม นะครับผม นะเวลาเราเล่นนะครับ โอ้ยโอ้ย สัตว์ เกือบละ รวมกลางสิพวกโง่ไอ้ควายเอ้ยเอ้ยฮิวโกฮิวโก กูใหญ่จำไว้ สายกูเล่นโหดเว้ย เฮียลิปโป้ก็โหดเหมือนกันนะน่ะ แม่งก็ซัดเรียบเหมือนกันนะ โอ้แต่กูก็ไม่ยอมแพ้หรอกเว้ย กูทำให้ทีมชนะ ซัดบนดีกว่า บนมันกว่านะครับ จังหวะนี้ เราเจออย่างนี้แล้วก็เด็ดหัวครับ เด็ดหัวครับเด็ดหัวเด็ดหัวครับ ของกู ของกูไอ้เหี้ยกูไม่ได้อีกแล้ว เหี้ยแม่งโคตรโชคร้ายเลย กูไม่ได้อีกแล้ว ไม่เป็นไร เรายังมีเงินรออยู่ตอนเราชนะ ถูกไหม ของกูมั่งเออของกูโอ้โหมึงก็ลาดกูอย่างเดียวเลยเหี้ย เอ้ยเดี๋ยวกูรอลาดมั่ง เฮ้แต่กูลาดไม่เป็นโทษที พี่เก่งเกินไป พี่เก่งแบบเดียวๆโอ้ยของกูเว้ย โอ้ย เอ้ยเอากูออกไป เดี๋ยวกูโดนฆ่าเอาไอ้สัส โอ้เมื่อกี้เกิดอาการแหลกเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้เล็กน้อยอะแหลกโคตรเมื่อกี้ เลยถอยห่างออกมานะครับผมใช้โทรศัพท์อะไรครับผมใช้ J7 ครับ นะ ซึ่ง J7 ก็ยังพอเล่นเกมได้นะครับไม่ได้พอเล่นเกมได้เล่นเกมได้นะครับซึ่งตอนนี้ทำไมผมถึงหยุดถ่ายคลิปอะครับกล้องโทรศัพท์13 ล้านพิกเซลมั้ง มันแตกกล้องโทรศัพท์อะนะ มันแตกมันหล่นแตกนะครับระหว่าง ทำอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้แล้ว โอ้ยฮะ กำลังวิ่งอยู่มั้งครับมันก็ลื่นตกจากกระเป๋า โอ้ยเสียงจะไม่มีแล้ว เข้ามาช่วยสิไอ้หำ ยืนรอพ่อมึงไง กูได้เว้ย กูได้ป้อมอีกแล้ว แม่งก็เอาแต่คิวสนุกสนานกันเหลือเกินใช่ไหมลิโป้ใช่ครับเจ้านาย ผมนี่คิวมันเลยผมนี่รอล้าเจ้านายอย่างเดียวเลย นะ ไถป้อมครับนี่ดูความไถป้อมอันโหดของผมนะครับ โหดและเดือดมาก ตอนนี้เราเดือด เดือดจริงๆนะครับ วู้ โอเคก็ชนะกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห กูไม่ได้จะมาเล่นตัวนี้เลย กูจะเล่นตัวพิษไอชิบหาย MVP ได้เป็นของผมนะครับ นี่นะครับ ผมชนะผมได้แค่55เหรียญ โคตรดีใจอ่ะ ไอ้สัส ผมก็จะเก็บซื้อ2ตัวแม่งเลยนะครับ ระหว่างตัวปลาหมึก กับ ตัวดาบนี่เองนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ นะวันหลังก็เราจะมาเล่นแรงกันนะครับผม โอเค บ๊ายบาย